ถึงเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้จะออกอาการเกรี้ยวกราดตามสัญชาตญาณนะคะ แต่หุ่น T-Rex ที่สวมใส่เสื้อผ้าในธีมคริสต์มาสทั้งเสื้อสเวตเตอร์ลายสีเขียวและหมวกสีแดง ก็ดูน่ารักน่าเอ็นดูไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ที่เห็นเจ้าหุ่น T-Rex ความสูง 4 เมตร ยาว 22 เมตรตัวนี้แต่งตัวต้อนรับคริสต์มาสก็เป็นกิจกรรมที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษเขาจัดขึ้น เพื่อร่วมเฉลิมฉลองในเทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปีนะคะ เจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นหุ่นตัวใหม่ในตระกูลไดโนเสาร์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ จึงเป็นโอกาสดีที่จะได้ฉลองเจ้า T-Rex ตัวล่าสุดในเทศกาลคริสต์มาสนั่นเอง ด้านผู้จัดการฝ่ายพาณิชย์ของพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติเล่าให้ฟังนะคะว่ากิจกรรมต้อนรับคริสต์มาสแบบนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ 4 แล้วค่ะ และเผยถึงวิธีการสวมใส่ชุดให้กับเจ้าไดโนเสาร์ตัวยักษ์ด้วย นอกจากจะต้องใช้คนจำนวนมากมาช่วยกันแล้ว เทคนิคในการสวมชุดให้กับไดโนเสาร์ก็คือเสื้อน่ะถูกออกแบบให้มีซิปอยู่ด้านหลังค่ะ ก็สวมเข้าไปที่ลำตัวได้ไม่ยากจนเกินไป แถมเสื้อกันหนาวของเจ้า T-Rex ก็ยังทำมาจากองค์กรเพื่อสังคมในสหราชอาณาจักรที่มีชื่อว่า Not Just Clothing ที่ใส่ใจเรื่องเสื้อผ้าแบบยั่งยืนด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะไปทักทายเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้สามารถเข้าชมฟรีไปจนถึงช่วงเทศกาลคริสต์มาสได้เลยค่ะ